อ่าไอติมมาแล้วไอติมมาแล้ว นี่ครับไอติมแจกเด็กๆในวันฮารีรายอครับมาแล้วครับมาแล้ว นี่ส่งบริการถึงที่นะ อ่าบริการถึงที่เลยนะครับ นี่ครับมาแล้วนะครับ ไอติมสำหรับแจกเด็กๆนะครับในวันฮารีรายอครับมาแล้วนะครับ อ๋อไอติมหอมมันนะนี่
อ๋อบาบอไอศครีม
บาบอไอศครีม
บ้านน้ำตก
บ้านน้ำตกนะสุไหงโกลกนะอ่าเอาบอกหมายเลขโทรศัพท์หน่อย
อ่าแต่อิงอ่ะ
แต่งอ่ะอ๋อไม่เป็นไรบาบอไอศครีมนะ บาบอไอศครีมนะครับอ๋ออันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหม
อ่าใช่เลย
นี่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 หมายเลขโทรศัพท์อยู่นี่ครับ
ว่าว่าดูฮะดูฮะ อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
อ๋ออันนี้แบบไหนแบบไหนครับนี่lagu mana ni
อันนี้อย่าเลยก็
อ๋อแบบเจ๊บอกละก็อ่าแบบตักนะครับแบบตักนะครับดูครับ
อ่าอย่าบอก
เนี่ย แจกกับเด็กๆนะครับในวันฮารีรายอนะครับ
ให้ฟรีมันada tag apa tak?
อ่า
Ah, bagi
สองถังนะครับ
ฟังได้
อ๋ออันนี้มีแถมด้วยนี่หมายเลขโทรศัพท์นะ อ๋อจุบุซิงซิกินะเด้งอ๋ออ๋อตู้สำหรับ อ๋อนี่เบอร์ต่างประเทศก็ต้องใส่รหัสเนาะนี่ใช่ไหม อ่านี่ติดต่อได้นะครับทั้งไทยแล้วก็มาเลนะครับบาบอไอศครีมครับ บาบอไอศครีมนะครับวันนี้ เราสั่งมาเพื่อแจกให้กับเด็กๆนะอันนี้ลูกบ่าวเหรอลูกบ่าวบาบอเหรอใช่ไหม
อ๋อ
อ่าลูกบ่าวบาบอนะครับมาส่งเองเลยนะครับนี่เจ้าของมาส่งเองเลยครับ เดี๋ยวดูก่อนนะเดี๋ยวดูก่อนนะถังนี้ นี่ถังนี้ รวมรสอันนี้รวมรสนะ
เผือกกะทิ
อ่าเผือกกะทิอันนี้เผือกกะทินะครับช็อกโกแลตนะครับสตรอเบอรี่โอเคนะครับ อ๋ออันนี้ก็พอนี่ อันนี้ก็พอนี่
Keringan ke tu.
ช็อกโกแลตอ๋อรวมรสเหมือนกันนะรวมรสเหมือนกันนะ เท่าไหร่ครับ
Seribu apa?
อ่าพันแปดร้อยบาทนะครับพันแปดร้อยโอเค terima kasih tu
เออ
อ่าติดต่อได้นะครับบาบอไอศครีมครับบ้านน้ำตกนะครับ
อ่า
อ่าไปแล้วนะครับไปส่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับส่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับแล้วนะครับเริ่มตักแล้วนะครับ อ่าผู้ใหญ่ก็กินได้ <laughs> ผู้ใหญ่ก็กินได้ครับ นี่ครับ วันนี้เด็กๆก็ กินไอติมฟรีเลยนะครับโอ้โห ตักแล้วนะครับตักแล้วนะครับนี่ครับไอติมไอติมฟรีเลยครับวันนี้ เนื่องในโอกาสวันฮารีรายอไอดิลฟิตรีนะครับ ไอศครีมบาบอนะครับไอศครีมบาบอครับนี่ครับ อร่อยไหม อร่อยนะอร่อยของฟรีอ่ะถูกต้องเลยครับเก่งมากอร่อยของฟรีครับ
เครื่อง
ไอติมไอติมจ้าไอติมจ้ามาเลยจ้าไอติมจ้าเด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับดูครับ อ่าเข้าแถวจ้าเด็กๆเข้าแถวนะจ้าเข้าแถวนะจ้าเด็กๆนะจ้า เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดีครับไอศครีมบ้าบอนะครับบ้านน้ำตกนะครับสุไหงโกลกนะครับ เนื่องในวันฮารีรายอนะครับคุณน้าได้ซื้อมาฝากนะคุณน้าจากมาเลนะ นี่จากมาเลซื้อมาฝากเลยนะครับ ขอบคุณมากครับคุณน้านะครับ ผ้าสโรงกับผ้าถุงอ่านี่สำหรับผู้หญิงนะครับอันนี้สำหรับผู้ชายนะครับอันนี้นี่ สำหรับผู้ชายนะครับอันนี้สำหรับผู้หญิงนะข้างล่างนะครับสีฟ้านะครับ